โอ้ย เอื้อยแฮงฟ้าวเด้นี่
สวัสดีครับ เชิญครับ
เขารอจะใส่เงินอยู่นี่
รับเอกสาร
เอกสาร
สัญญา เห็นฝากผู้จัดการ
ย่างมาเปียกนงเปียกน้ำเบิด โอ้ย คือบ่บอกสาเหตุแหน่ว่าเป็นหยังบ่ตรงปก หน้าเหี่ยวลง หรือว่าอายุเพิ่มขึ้น หรือว่าผม
เจ้าได้เฮ็ดหน้าบ่
บ่ได้เฮ็ด เอ้า หน้าเอื้อยมันเฮ็ดจั่งใดล่ะ หน้ายังคือเก่า หน้าเฒ่าลง
ยังวัยรุ่นอยู่ สิได้บ่เนาะนี่ เขารอเอกสารอะไรไม่รู้
โอ้ย
สัญญาค่ะ รอสัญญา
บ่ตรงปกอีกแล้ว
อ้าย รูปถ่ายบ่ตรงปก บ่ได้ฝากดอกเด้อเงินนั่น
ขอโทษ
พี่น้อง บ่ได้ฝากเงินดอกมื้อนี้ เขาบอกรูปถ่ายบ่ตรงปก เดี๋ยวต้องไปธนาคารเหรอ โอ้ย งามขึ้นหรือว่าเหี่ยวลงอันนี้ฮะ โอ้ย ตายตาย บ่ได้ฝากดอกเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งสิโอนให้เด้อ น้องก็ว่าจะไปฝากเงินเข้าบัญชี ผ่านอันเซเว่น เขาบอกว่า ไม่สามารถทำรายการได้ รูปภาพบัตรประชาชนกับรูปคุณไม่ตรงปก โอ้ บ่ตรงปกหม่องใด บัตรกูแท้ๆ บอกกูบ่ตรงปก โอ้ย ข้อยอยากสิมุดปูนซีเมนต์เด้ ไม่ตรงปกตรงไหน ก็รูปนี่ฉันถ่ายตั้งแต่ พ.ศ. ใดนี่ ปีหน้าสิเบิดอายุ ตอนนี้รูปผมสั้น ผมสั้น เบิ่ง บ่ตรงปก มันก็บ่ชี้แจงแหน่เนาะว่า เพราะอะไรคุณไม่ตรงปก <laughs> สิได้ฮู้ พี่น้อง ข้อยไปสองเซเว่น เซเว่นแรกข้อยไปก็บ่ตรงปก สองเทื่อก็บ่ตรงปก บัดมาข้อยว่ากล้องมันเสียค่ะ ไปอีกเซเว่นหนึ่ง น้องเขาก็ย้ายกล้องไปให้ข้อยเฮ็ดเคาน์เตอร์แรกบ่ตรงปก มาเคาน์เตอร์ที่สอง เคาน์เตอร์แรกน้องว่า เอ้ย กล้องมันน่าสิบ่ดี เดี๋ยวข้อยเปลี่ยนกล้องใหม่ ไป ไป ไปพุ้น ไปเคาน์เตอร์นั้น พอไปเคาน์เตอร์นั้น น้องมันบอกว่า ตรงปกแท้เจ้าบ่ต้องห่วง <laughs> กล้องอย่างดี กล้องโทรศัพท์อย่างแพง ถ่ายสองเทื่อ รอบแรกก็บ่ตรงปก รอบสองก็บ่ตรงปก ก็เลยว่า โอ๊ย วาสนาเงินกูสิบ่ได้ไปอยู่ในบัญชีเนาะ